ค่ะนี่เขายืนอยู่ที่กำลังสร้างครัวอยู่ ตอนนี้สร้างชั้นที่หนึ่งก็ลาดพื้นแล้ววันที่แปดกุมภาพันธ์ก็จะ ทอดผ้าป่าเพื่อจะให้อันมันต่อเนื่อง การสร้างเสนาสนะก็สำคัญเพราะมันไม่มีที่กินอาหารที่มุงบังไม่มีที่นั่งของญาติโยมไม่มีที่นั่ง เวลาพระแม่ชีก็ได้นั่งในสถานที่ที่เราสร้างขึ้นมาทางญาติโยมทางพระคุณเจ้าก็ฉันในที่ตรงนี้ตรงนี้เป็นครัวตรงนู้นเป็นสถานที่ของญาติโยมที่จะได้นั่งทานข้าวและตรงนี้ก็เป็นสถานที่ที่ พระจะนั่งบนนี้ ก็ได้ทั้งพระคุณเจ้าทั้งญาติโยมที่มาทั้งอุบาสกอุบาสิกาการสร้างครัวสร้างเสนาก็มีประโยชน์มาก มีประโยชน์มากเช่นกันถ้าเราปรารถนาสิ่งใดอันใดถ้าเรามีทรัพย์ พอประมาณหรือว่าพอจะ ได้เกื้อกูลต่อพุทธศาสนาที่มีกำลังมากกำลังน้อยก็ดีกำลังมากก็ดี ถ้าเราสละทรัพย์ ฝังไว้ในสถานที่ฝังในในพุทธศาสนามันจะเป็นทรัพย์ภายในที่เราได้ละความเสน่ห์แสดงความเกื้อกูลแสดงความเป็นบุญเป็นกุศล เหมือนกับว่าไฟไหม้บ้านเราเราห่ออะไรออกก่อนได้ในสถานที่ที่บ้านที่เราไฟไหม้ ว่าเราเอาทรัพย์สมบัติอะไรออกมาก่อนได้เราก็สามารถที่จะใช้ทรัพย์เหล่านั้นได้ได้มีประโยชน์เมื่อเวลาเรามีความเกิดมีชาติชรามีความมรณะเราความเกิดขึ้นมาแล้ว เราหาทรัพย์ภายในได้แล้ว แล้วก็เราจะเห็นว่าทรัพย์ภายนอกที่เราหามาได้เวลาหมดภาวะความแตกขันของเรา หมดไปสิ้นไปทรัพย์นั้นก็เราเอาไปไม่ได้แต่ถ้าว่าเรานำทรัพย์มา สู่ภายในเมื่อเราเกิดมาแล้วควรความเกิดความแก่เจ็บตายถ้าเรามีศรัทธาเรามีจาคะคือความบริจาคทานแล้วก็เรามีปัญญาเรามีความสุขมีโสมนัสว่ามันมีประโยชน์มันมีคุณค่าทางพุทธศาสนาว่าเราชราเราเห็นแล้วว่าความเกิดนี้ มันเป็นทุกข์แต่ถ้าเรามีปัญญา ตั้งแต่ว่าการให้ทานการรักษาศีลด้วยปัญญาด้วยต้องประกอบด้วยปัญญาด้วยเราก็ สามารถนำทรัพย์มาฝากไว้ภายในเป็นเหตุเป็นปัจจัยของเราเมื่อเราปรารถนามรรคผลพระนิพพานเป็นแก่นสารเราก็จะได้มีปัจจัยสี่พร้อมทั้งเสนาสนะพร้อมทั้งยารักษาโรคพร้อมทั้งเครื่องนุ่งห่มพร้อมทั้งปัจจัยสี่ครบเสนาสนะจะได้สัปปายะอาหารได้สัปปายะ แล้วก็บุคคลบริวารแวดล้อมสถานที่ก็ได้เป็นสัปปายะในการที่เรา ได้สละในตรงนี้ สาธุอนุโมทามิกับทุกคนทุกท่านค่ะขอความสวัสดีจงมีแก่ท่านผู้ฟังทั้งหลายทุกคนทุกท่านค่ะสาธุค่ะ